สวัสดีครับ อี พี ที่สิบแปด นะครับ จากที่เดิมนะครับที่ Twin B นะครับ กับ Bass Sharing เจ็ด นะครับ วันนี้อยู่กับ เบส Charski เอ็น วาย ซี นะครับ ที่ร้านเพื่อนมาแล้วก็อัดทีเดียว สอง คลิปเลยนะครับ ไม่รู้จะได้มีโอกาสมาบ่อยๆ หรือเปล่าช่วงนี้ ย้อนกลับไปที่ อี พี ที่ สิบหก นะครับ ผม sharing ไว้เรื่อง interval คือขั้นคู่นะครับ ก็คืออย่างนี้ที่เคยพูดไว้ คือปกติเวลาการสร้าง bass line ในสวิงนะครับ เราจะใช้ scale chromatic approach อะไรเงี้ยครับ หรือว่า arpeggio chromatic approach ซึ่งก็คือเป็นหลักการที่ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้วิธีการสร้างเป็น interval คือจับเป็นคู่เลย อย่างตัวอย่างที่ใช้ง่ายที่สุดในวันนี้คือเราคู่ที่เป็นคู่สามนะครับ มามาสร้างก็คืออย่างกรณีคอร์ดที่เป็น F dominant เจ็ด วิ่งไปหา B flat เนี่ยผมจะวางโน้ตที่เป็นคู่ สาม ไว้ในจังหวะที่สองนะนะครับ one two three four one two three four one two three four มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าเล่นใน bass line ผมทำ loop ไว้เป็นบาร์แรกเป็นคอร์ด F dominant เจ็ด นะครับ บาร์ที่ สอง เป็น B flat dominant เจ็ด แล้วก็บาร์ที่ สาม กับ สี่ เป็น F dominant เจ็ด นะครับ เสียง bass line ที่ได้จาก interval ชุดนี้มันจะเป็นเสียงนี้นะครับ one two three four F B flat F F อันนี้คือ root third root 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 third root root แต่สมมุติว่าเราอยากให้มี color เราก็จะดึง chromatic approach ใน อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละมาใส่ในจังหวะที่ สี่ นะครับว่าเสียงให้เป็นอย่างนี้ root third root chromatic root third root chromatic เสียงมันก็จะทำให้มีชั้นเชิงมากขึ้นนะครับ ลองฟังดูแล้วกัน one two three four F B flat เห็นไหมครับว่าไอเดียง่ายๆแค่นี้ครับ เราก็สามารถสร้าง bass line ได้แล้ว คราวนี้ ถ้าถามว่าไอเดียนี้มันได้เฉพาะสวิงหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่ใช่ครับ ลองเราอาจจะใช้หลักการเดิม เช่น เอา root กับ third แล้วก็ chromatic มาสร้างเป็น bass line ในสไตล์อื่นดูนะครับ แต่ว่านี่ผมอันนี้ผมสดเลยไม่รู้จะไม่รู้จะรอดหรือเปล่า จะสร้าง groove ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าคีย์ G แล้วกัน root กับ third Root กับ third root third โอเค ใส่ chromatic เข้าไปอีกตัวหนึ่ง Root third chromatic root third chromatic root third chromatic อันนี้มันสดก็จะ ตะคุกตะกักนิดนึงแต่ว่า เราเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ แล้วคราวนี้สุดท้ายแล้ว มันฝึกใน improvise ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่คอร์ดเข้าไปกับไอ้ groove เดิมนี้ก่อน อ้าวลืมใส่เว้ย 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 อ้าวลืมใส่เว้ยอ่ามีคือเสียงอ่ะใส่ใส่ มาไว้นะครับใส่เว้ย อ้าวลืมใส่เว้ย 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 เห็นไหมครับว่า หลักการง่ายๆเลย root third root third ใส่ chromatic เข้าไป root third root chromatic นอกจากจะสามารถสร้าง bass line ใน swing ในก็สามารถสร้างในอื่นได้ แล้วก็เป็นการสร้างไอเดียโซโล่ได้นะครับ คือจริง ๆ แล้วอ่ะ วิธีการฝึกแบบผมมันจะ ผิดบ้างถูกบ้าง แต่ก็อยากให้ลองลองทำดูนะครับ เป็นแนวคิด ดูนะครับ ยังไง วันนี้ขอบคุณ น้องโน้ตอีกครั้งหนึ่งสำหรับเบสนะครับ Sadowski เอ็น วาย ซี นะครับ สเปคไม่รู้อะไรไม่รู้ไม่รู้สักอย่างเรื่องเรื่องของอย่าถามผมนะครับ เดี๋ยวติดต่อทางร้านแล้วกัน เบอร์โทรตามนี้นะครับ ยังไง ถ้าคิดว่าวิดีโอของผมนะครับ มันมีประโยชน์นะครับ ก็อย่างที่เคยขอร้องไว้นะครับ ถ้า ถ้า เห็นว่ามันโอเคก็ ลอง ไปบริจาคเงินให้กับสภากาชาดไทยหรือว่า สามสี่ เดือนเพื่อนๆไปบริจาคเลือดทีนึงแล้วกันเพราะว่าเงินตอนนี้ เงินในคลังของสภากาชาดก็ขาดแล้วก็ ในส่วนของอ่าเลือดก็ขาดด้วยครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ